ผมพยายามทำตัวให้ทุเรศที่สุดอะ เพื่อให้เขาไม่เอาเพราะว่าผมผมยังไม่พร้อม เพราะนะตอนนั้นน่ะ ผมยังไม่อยากเซ็นสัญญา แต่ผมมาเพราะว่าแม่ผมอยากให้ผมมาลอง แต่ตัวผมอะผมยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่
อืม อืมอืม
ผมก็ใส่กางเกงขาดขาดเลยกางเกงยีนในพวกวิศวะขาดขาดอะ
อืม
ผมก็ใส่รองเท้าหนีบ
ก็แตะธรรมดาหนีบๆเลย
อ่าแล้วเสื้อเสื้อม่อฮ่อมเก่าๆผู้จัดการก็มารอรับ
อืม
โอ้เขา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 เก่งกว่าผมเยอะเขาเตรียมชุด
อืม
costume มารอผมเลยแล้วเปลี่ยนในห้องน้ำสนามบินเลย
คือไม่ต้องเตรียมอยากใส่แล้วก็ใส่
คือผมพยายามทำตัวให้ดูแย่แล้วอะ
ฉันจัดการ แต่ฉันจัดการเอง
เอ้าโหเขาเขาเต็มเขาเต็ม
พี่เวียเนี่ยก็เป็นอะไรที่เหนื่อยมากเลยค่ะ กว่าจะเอามาเป็นดารานักแสดงได้อะค่ะ คือแกไม่ได้อยากทำงานด้านนี้แกเป็นวิศวะไอ้เนี้ยคุณแดงอะค่ะ ชอบพี่เวียมากแล้วก็เห็นรูปส่งรูปไปเขาก็บอกว่าเรียกให้มาดูตัว แต่พี่เวียก็ไม่มาอย่างเนี้ยค่ะเขาไม่ชอบสายนี้เราก็โทรไปคุยกับคุณแม่พี่เวียว่าเราทำยังไงดีอะแม่อย่างเนี้ยค่ะ แม่ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่ช่วยอย่างเนี้ยค่ะ แม่ก็เลยพาพี่เวียมาแล้วพี่เวียก็ด้วยการที่ไม่อยากเป็นดาราค่ะ ก็ใส่รองเท้าแตะแล้วใส่กางเกงแบบว่าคือทำยังไงก็ได้ผู้ใหญ่เห็นแล้วไม่เอาไอ้เนี้ยแล้วพี่เอด้วยความที่ฉลาดแกมโกงมาก่อน แล้วก็เลยเอาช่างหน้าช่างผมดักรอที่สนามบินดอนเมืองเลยอย่างเนี้ยแล้วก็ costume เตรียมไว้เลย พี่ก็รู้แล้วว่าเวียต้องทำแบบนี้ พี่ก็เวียลงเครื่องปุ๊บพี่ก็ลากเวียเลย แล้วก็เอาช่างหน้าช่างผมมาประโคมหมดเลย